สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมกับร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง HookhuukGaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาอธิบายเรื่องของ Elemental Mastery ที่มีการปรับเปลี่ยนใน patch 1.6 มีการให้สูตรคำนวณไปซึ่งมาจากเว็บของ Keqingmain แล้วก็ได้ทำการ test แล้วนะครับ สูตรตรง diff มันอยู่ประมาณไม่เกิน 3%นะครับสำหรับคนที่ซีเรียสมากๆนะ มันอาจจะไม่ใช่สูตร final แต่ว่ามันใช้งานจริงได้เลยครับกับสูตรคำนวณนี้ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบที่ Elemental Mastery ต่ำกับสูงให้ดูนะครับว่าแต่ละปฏิกิริยาธาตุเนี่ยทำ damage ได้ที่ประมาณเท่าไหร่ และสุดท้ายผมจะสรุป conclusion ให้ครับว่าคุณควรเอาไปใช้งานจริงไหม แล้ว Elemental Mastery กับ Attack Percent กับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคุณจะใช้ตัวไหนตัวอะไรดีเพื่อไปใส่อะไรนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่สูตรคำนวณกันก่อนเลยครับสำหรับสูตรคำนวณนะครับ ผมใช้จาก Keqingmain นะครับ แล้วก็คนชื่ออามเนี่ยเขาได้ทำการลองสรุปแล้วก็เทียบมาให้นะครับ ผมจะพูดแบบนี้ก่อน นี่นะฮะคือตัวสูตรครับ Trance Damage เท่ากับ Reaction Type เอาไปคูณกับ1บวก16คูณ EM หารด้วย 2,000 บวก EM แล้วก็บวกกับ Bonus Reaction ธาตุต่างๆ ในกรณีนี้เนี่ยหมายถึงว่าคุณใส่ Artifact ประเภท Tunneling Fury แล้วก็ Crimson Witch of Flame นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เอามาบวกที่ 0.40 ครับ แล้วก็คูณที่ Level Multiplier แล้วก็มาคูณกับ Enemy Resistance ครับ Enemy Resistance เนี่ยสมมติมีที่ 10%ให้คุณคูณ 0.9 ครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องของ Reaction ธาตุที่ได้โบนัสเพิ่มเติมมาจาก Set Artifact เนี่ย ตรงนี้จะติด diminishing return ครับ ยิ่งคุณ stack EM สูงเท่าไหร่ มันจะยิ่งให้ผลกับคุณน้อยเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญนะ หมายความว่าถ้าคุณอยากจะ stack EM จริง คุณไม่ต้อง serious เรื่องเซตก็ได้ครับ ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้อง serious เรื่องเซต ยกเว้นกรณีเช่น คุณอยากได้ลด cooldown skill E จากตัว Effect 4 ชิ้นของ Tunneling Fury นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยโอเคที่คุณจะ serious ครับ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้ตัดทิ้งไปเลยครับ ทีนี้เรามาดูที่ level multiplier ครับ level multiplier นะครับ คือ level ของคุณเท่านี้เท่านี้เท่านี้จะได้ base เท่าไหร่ครับ โดยที่เราไม่ต้องคูณแล้ว คุณเห็นตรงนี้นะฮะ อันนี้คือสูตรซึ่งช่างมันนะครับ ถ้าคุณทำเลเวลที่ 70 80 90 ตรงๆ คุณจะได้เท่านี้ครับ ต่อ elemental reaction ธาตุทั้งหมด ซึ่งคุณต้องไปคูณ reaction type ถูกไหมครับ หมายความว่าถ้าเป็น overload คุณเอา 4 ไปคูณ 725.36 ที่เลเวล 90 นะครับ ถ้าเป็น Shatter คูณ 3 Electro Charge คูณ 2 Swirl คูณ 1.2 Super Conduct ก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้จากการคูณเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าตามสูตร ฉะนั้นเรื่องสูตรตรงนี้มันตรงมากนะครับ มันจะมี diff แค่นิดหน่อยตามที่บอกไปนั่นแหละ ก็ใครอยากคำนวณเอาเลยครับ เชิญเต็มที่ แต่ผม test แล้วมันใกล้เคียงมากแบบ diff นิดเดียวจริงๆครับเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่อง EM ที่มีการปรับของ patch 1.6 กันต่อไปครับสำหรับ EM ที่มีการปรับขึ้นใน patch ของ 1.6 นะครับ คือ 1 นะฮะ ถ้าเกิดคุณใช้ Vaporize to Melt เนี่ย มันแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยฮะ มันเหมือนเดิมเลย ยิ่งคุณ stack elemental mastery มากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งได้ผลน้อยลงเท่านั้นครับ ต่อไปคือถ้าเกิดคุณ stack elemental mastery กับ ประเภท damage ประเภทที่คิดจาก base level ตัวละครเท่านั้น ตั้งแต่ 60 ขึ้นไปเนี่ย มันจะได้ผลมากขึ้นครับ ก็คือ Overload Super Conduct Electro Charge Shattered แล้วก็ Swirl ครับ คุณจะเห็นว่าที่ EM 453 เนี่ย ตัวคูณมันมีถึง 295.5%นะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าคุณได้ 40%จากเซตโบนัสมา คุณไม่สามารถเอามาบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณต้องเอาไปเข้าสูตร แต่เอาเป็นว่าพอมันมีเยอะแล้วเนี่ย การที่คุณเปลี่ยนจากคุณจะใส่เป็นสมมุติคุณจะใส่ 4 ไฟอย่างเงี้ย คุณสามารถเปลี่ยนเป็นใส่ 2 ไฟ แล้วก็อีก 2 ชิ้นน่ะเป็น Wanderer แทนได้เลยนะครับ มันให้ผลที่คุ้มค่าใกล้เคียงกันมากนะครับเนาะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่ามันต้องตรงเซตทั้งหมดนะครับ ถ้าจะเล่นสาย EM แท้นะ ตรงนี้เช็คแล้วนะครับ คำนวณแล้วลองเองแล้ว แทบไม่ต่างนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมากครับ และคุณก็จะเห็นว่า Crystallize เนี่ยก็เพิ่มความคงทนให้โล่ได้เยอะมากเลยครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อไปนี้คุณใช้ Albedo ที่มี EM สูงเนี่ย ไปเจอกับ monster ที่ทำ damage ธาตุนั้นๆ แล้วตัวมันเองมีธาตุนั้นๆ เช่น Abyss ชั้น 12 คุณสามารถแค่เก็บผลึกจากพื้นที่ Albedo เป็นคนทำโดยที่มี EM สูง แล้วเลือดโล่คุณได้ประมาณ 4,000 ได้เลยนะครับ หมายความว่าแม่งโคตรหนา แล้วมีให้เก็บเต็มพื้นไปหมดนะครับ มันค่อนข้างจะ save คุณได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือคุณมีโล่เก็บทุกวิ 2 วิ แล้วโล่มัน 4-5,000 นะเข้าใจใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็น game changer เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Elemental Mastery สำหรับการที่คุณเอามาเล่นกับ Reaction ประเภทที่ใช้ Base Level เราก็คือแถวนี้ทั้งหมดนะฮะที่พูดไปแล้ว ไม่มี diminishing return แล้วครับ คือมันกราฟมันน่ะ เฉียงขึ้นด้วยซ้ำหมายความว่า <laughs> ยิ่งเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ไม่ใช่ยิ่งเยอะยิ่งขาดทุนเหมือนกรณีของ Vaporize กับ Melt นะครับเนาะต่อไปเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่า Reaction ธาตุเนี่ยที่ EM เท่าไหร่ทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ โดยจะขึ้นเป็นรูปให้คุณดูนะครับ ว่าโอเค ประมาณนี้ได้เท่านี้ประมาณนี้ได้เท่านี้ และผมถึงจะมาสรุปให้ฟังว่าเอาไปใช้แบบไหนยังไงดี แล้วตัวละครอะไรที่ควรใช้ตัวละครอะไรไม่ควรใช้ในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่าผม test คำนวณแล้วลองเล่นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง damage ต่างๆของ Reaction ธาตุนะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงก่อนนะครับ Damage Electro Charge เนี่ยจะเป็น Damage ประเภทไฟฟ้านะครับ Overload เป็น Damage ประเภทไฟ Swirl เป็น Damage ประเภทธาตุที่มัน Swirl เช่น ไฟ น้ำ น้ำแข็ง ไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ ส่วน Shatter จะเป็น damage ประเภทกายภาพครับ และ Superconduct เป็น damage ประเภทน้ำแข็งนะครับ ถ้า monster โดนลดความต้านทานธาตุนั้นๆ ก็จะโดน reaction ธาตุแรงขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น Electro Charge นะครับ ถ้าเกิดโดน swirl ไฟฟ้าไปแล้ว ก็จะโดน damage ไฟฟ้าจาก Electro Charge แรงขึ้นเช่นกันนะครับ โล่จงลี่ก็ทำให้ทุกอย่างโดนแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันโดนลดต้านทาน 20%เพิ่มเติมเนาะ และ Superconduct ก็สามารถทำให้ damage ของ Shatter แรงขึ้นได้นะครับ โดยที่ผมจะเปรียบเทียบต่อไปนี้นะครับ จะไม่มีการลดต้านทานธาตุมาก่อนนะ มาเริ่มที่ Electro Charge ครับ Electro Charge จะสามารถกระตุก monster ได้ครับ และก็สามารถกระเด้งไปหา monster ข้างๆได้ และมี damage 2 hit นะครับ เริ่มแรกคือ Electro Charge เนี่ย ถ้าคุณมี Elemental Mastery ที่0 เลเวลที่ผมใช้คือ 79 ทั้งหมดนะครับ จะได้ที่ 1,128 ครับ 2 ฮิตคุณก็คูณไป ต่อไปครับ เมื่อผมเอาไปใส่ Stringless นะครับ เลเวล 90 แล้วก็ใส่ 3 ชิ้นหลักที่ออฟหลักเป็น Elemental Mastery นะครับ EM ผมกลายเป็น 805 ครับ Damage Electro Charge ผมกลายเป็น 6,309 ต่อ 1 tick ถ้าเกิดคูณ 2 เป็นเท่าไหร่คุณก็คูณเอานะครับ และสุดท้ายครับ พอผม swirl ไฟฟ้านะครับ ด้วย EM 805 จาก 6,309 ก็จะขึ้นมาเป็น 8,061 ครับ ซึ่งโดน 2 tick เป็นเท่าไหร่คุณก็คูณเอานะครับ นั่นหมายความว่า Electro Charge น่าเล่นมากแล้วนะครับ ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ swirl เนี่ย damage ก็หลักหมื่นแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็กระตุกมอนได้ด้วยนะ ตอนนี้เล่นได้แล้วนะครับ ต่อไป Overload ครับ Overload ถ้าเกิดผมทำที่ 0 คุณจะได้ damage ที่ 1,880 ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผม stack เข้าไปโดยการใส่ Sacrificial นะครับ แล้วก็ให้ 3 ชิ้นของออฟหลักเนี่ยเป็น Elemental Mastery นะครับ เลเวลเป็น 79 เหมือนกันนะ จะได้ Damage Overload ที่ 1928 แล้วครับ ก็แรงใช้งานได้นะครับ หมายความว่าคุณสามารถเริ่มเล่นการผสมโดยที่มีทั้ง Overload ด้วย แล้วก็ Vaporize ด้วยพร้อมๆกันได้แล้วนะครับ ต่อไปครับ Swirl ฮะ ที่ 0 จะทำ damage ได้ที่ 564 ครับ แต่พอผมใส่ Stingrays เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ออฟหลัก 3 ชิ้นเป็น EM เหมือนเดิมก็คือเป็น 805 จะได้ที่ 3,154 ครับ ต่อไปคือ Shatter นะครับ อยู่ที่ 0 นะครับ คุณจะทำ damage ได้ที่ 1,131 ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ด้วยความที่ผมมีแค่ Lane Slasher Level 1 นะครับ ผมก็เลยใส่แค่ Lane Slasher Level 1 กับใส่ 3 ชิ้นเป็น Elemental Mastery ผมทำได้ที่ 676 นะครับ damage ที่ทำได้กลายเป็น 5,701 หมายความว่าณตอนนี้การที่คุณจะเอาชงยุนมาเล่นคู่กับชิงชิว แล้วทำให้ monster เนี่ยโดน damage กายภาพด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้ดีเลยพอสมควร แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่ามันดีขึ้น แต่อย่าคิดจะเอาไปเล่นกับยูล่านะ เตือนก่อน ไม่คุ้ม และสุดท้ายครับ Superconduct Superconduct เนี่ยเบาที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันสามารถลดต้านทานกายภาพได้นะครับ เอาเป็นว่า0มันทำให้ที่ 470 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอผมใส่เหมือนเดิมเลยครับ เป็น Stringless คู่กับเป็น EM 3 ชิ้น กลายเป็น 805 กลายเป็น 2,628 นะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะเล่น Overload เนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องใช้งานจริงๆ ก็คือคุณทำตามในคลิปได้เลยฮะทำให้มันเกิดการ swirl ไฟขึ้นใน ulti ของเวนตี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเอาลิซ่ามากด ulti ครับ แล้วให้ลิซ่าเป็นคน stack EM แต่ของผมเนี่ยไม่ได้ปั้นลิซ่ามานะครับ ก็ damage ตามที่เห็นนั่นแหละมันก็เลยเบาๆ ซึ่งถ้าเกิดคุณทำ EM ได้เลเวลได้ตามที่ผมทำเป๊ะๆนะครับ คุณก็จะได้ damage เท่านี้เป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าเวนตี้มัน swirl ไฟไปแล้ว มันจะโดนไฟแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ และ Overload เนี่ยสามารถติดจากลิซ่าได้ประมาณ 3-4 ครั้งต่อการรวบของ ulti เวนตี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณกดได้เร็วแค่ไหนนะครับ สูงสุดคือ 4 ไม่เกินนี้นะครับ โดย practical แล้วนะครับ ทุกคนทำได้ที่ 3 นะครับ 4 ทำได้ แต่ 3 เนี่ยคือหวังผลได้แน่นอนนะครับ คุณก็ลองคิดเอานะครับ ว่าคุณจะเอาลิซ่าทำประมาณผมไหม ถ้าลิซ่าคุณเลเวล 80 79 เท่าผมก็ได้ และ EM เท่าผมที่ทำเมื่อกี้นี้เนี่ย คุณจะทำได้ในการกด ulti เวนตี้เนี่ย แค่คุณกด ulti โยนไปไม่นับ damage ของ ulti นะ คุณทำได้ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คุณโอเคกับมันไหม ถ้าโอเคเนี่ยเล่นเลยครับ เหตุผลที่ผมบอกให้เล่นกับเวนตี้เพราะว่าตัว Overload เนี่ยมันทำให้ monster กระเด็นครับ แต่ถ้าเป็น monster ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่กระเด็นอย่างมากก็แค่กระตุกแบบหงายหน้าอะไรแบบนี้นิดนึงนะครับ ฉะนั้นไอ้ damage ตรงเนี้ยมันเลียวไปใช้งานจริงได้อาจจะลำบากถ้าเป็น monster ตัวเล็กๆ ผมเลยแนะนำเป็นแบบนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปใช้งานจริง คุณสามารถทำแบบนี้ได้ครับ Fischl Klee ชิงชิวครับ เวลาคลีตีเนี่ยออร่าที่ monster ที่ตัว monster เนี่ยนะมันสามารถมีทั้งน้ำและไฟฟ้าพร้อมกันได้ครับ ซึ่งมันสามารถติด Vaporize ได้ ติด Electro Charge ได้ ก็จะเป็นภาพแบบเหมือนกับยำรวมกันที่คุณเห็นตอนต้นคลิปก่อนจะเริ่มพูดนะฮะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันแรงมากเลยนะ แล้วก็มันมันมากเลยอะตัวเลขมันสะใจมากนะครับ ฉะนั้นหมายความว่ามันใช้งานได้ดีมากๆนะครับไอตี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย แต่คุณก็ต้องรู้เรื่องหนึ่งนะคือถ้ามันเป็นมอนตัวเล็กเนี่ยเล่นลำบากมากครับ แต่ถ้าเป็นมอนตัวไซส์กลางขึ้นไปเนี่ยโอเคครับ มันไม่ล้มแถมมัน defender ด้วยคือเราไม่โดนมอนตีนั่นเองนะครับ เอาไปลองใช้ดูได้นะครับ ต่อไปมาพูดถึง Electro Charge ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเปรียบเทียบของชายนะครับ โดยที่ใส่ Rust กับใส่ Stringless นะครับ ผมจะเริ่มที่ Stringless ก่อนครับ คุณจะเห็นว่าถ้าคุณพยายามจะดูคลิปจริงๆ คุณก็จะรู้ว่าแม่งดูไม่รู้เรื่องครับ มันเยอะมากนะครับ มันดู damage ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ เอาเป็นว่าคุณดูที่เลือด monster แล้วกันว่ามันลดไปประมาณไหนนะครับ ตัวละคร support ทั้งหมดเนี่ยใส่ของเหมือนกันหมดเลยฮะ มันจะต่างกันแค่เฉพาะชายใส่ Stringless หรือใส่ Rust เลเวล 90 ทั้งคู่แล้วก็ขาด 5 ทีนี้ต่อไปครับ เดี๋ยวคุณมาดูที่ใส่ Rust กันบ้างนะครับ คุณจะเห็นว่าพอใส่ Rust ปุ๊บ สามารถปิด monster ได้เร็วขึ้นครับ เลือด monster จะลดเร็วขึ้นครับ จริงอยู่ที่ Electro Charge มันจะเบาลงแต่ว่ามันจะเร็วขึ้นครับ หมายความว่าถ้าคุณจะเล่น Electro Charge จริงๆเนี่ย แล้วคุณจะใส่ Stringless เนี่ย คุณเอาไปให้ตัวอื่นใส่ครับ เช่น Fischl ฮะ ส่วนตัวชายเองเนี่ย ด้วยความที่มันตีบ่อยนะครับ ให้ชายใส่ damage เองไปเถอะครับ แล้วให้ฟิชใส่ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าฟิชเนี่ย ต่อให้เอาไปใส่ Stringless นะครับ ก็ยังคงได้ผลประโยชน์ของ Stringless เต็มที่อยู่ครับ EM ทำให้ Electro Charge ของ Fischl แรงขึ้นครับ และมันทำให้ skill E ของคุณแรงขึ้นถึง 48%ถ้าเกิดคุณ Refinement ขัดเต็ม แต่ของผมเนี่ยขัด 4 ทั้งคู่นะครับ ไม่ได้ตั้งใจเพื่อเอามาทำ test แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ครับ ก็จะประมาณนี้หมายความว่าสุดท้ายแล้ว DPS หลักของคุณเนี่ย ก็ควรจะใส่ของเป็น damage หลักนั่นแหละครับ แต่ว่า Support หรือ Sub DPS ของคุณเนี่ย สามารถมาเลือกใส่ Elemental Mastery ได้ครับ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะทิ้งมันไว้เป็นขยะ คุณสามารถหยิบมันออกมาใช้ได้ โดยที่มันไม่เป็นขยะและมันทำ damage ได้หลักหมื่นนั่นเองฮะ หลักๆผมอยากให้มองตรงนี้มากกว่านะครับ ต่อไปครับ Swirl ครับ คุณจะเห็นก็คือผมเอาซูโครสมาเล่นนะครับ คู่กับชิงชิวแล้วก็ฟิช เหตุผลที่ผมไม่ใช้เปโต เพราะว่าเปโตเนี่ย ulti มันต้องเก็บฮะ แต่ฟิชเนี่ยนกมันอยู่ได้ตลอดเวลาครับ ฉะนั้นคุณใช้งานง่าย แต่ในกรณีของผมเนี่ย ผมให้ซูโครสใส่แค่นาฬิกา EM ครับ เพราะว่าผมไม่มีของ ผมต้องการใส่สีลมฮะ อย่างนี้ เพราะว่า sub DPS ของผมทั้ง 2 ตัว ไม่ว่าจะเป็นชิงชิวหรือฟิชเนี่ยมี damage ทั้งคู่ครับ ฉะนั้นผมก็เลยให้ซูโครสใส่ EM ไม่ครบทุกชิ้นครับ เพราะผมฟาร์มไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถใส่ EM ทุกชิ้น แล้วก็ยังคงเป็นเซตสีลมได้เนี่ย ใส่เลยครับ คุ้มค่าและ damage สูงกว่าที่ผมทำได้แน่นอนครับ ของผมเนี่ยมันไม่มีเข้าใจผมด้วยนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณทำแบบผมตีแบบนี้เลย แต่ว่าซูโคสคุณสามารถหา EM ได้ทุกชิ้น แล้วก็เป็นเซตลม4มันจะจบได้เร็วกว่านี้แน่นอนครับ damage จะสูงกว่านี้ เวลา swirl ขึ้นจะแรงกว่านี้ครับ เพราะซูโคสเนี่ยไปทำ damage กับตัวน้องเองอ่ะมันไม่คุ้มค่าหรอกครับทำใส่ EM เป็น swirl เอาคุ้มค่ากว่านะครับ แนะนำนะ แต่คุณควรใส่สีลมนะครับ เพื่อทำให้ damage ทั้งน้ำแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยมันแรงขึ้นด้วยนะครับ มอนติด Electro Charge ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยคุณไม่ควรทุกกรณีโดยการจะเอะอะจะใส่แต่ EM ทุกชิ้น แต่ไม่ครบเซตกับธาตุลม ไม่คุ้มนะครับธาตุลม swirl ได้นะ เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วน Superconduct Shatter ไม่มี showcase ให้ดูครับ ผมว่ามันไม่คุ้มค่า เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเรื่องการใช้งานจริงครับ ว่าพอใช้งานจริง แล้วการผสมธาตุหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดียังไงฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พี่ดีเลกก่อนเลยแล้วกันนะครับดีลุกเนี่ยข้อดีคือเวลาคุณตี monster ที่ติด Frozen อยู่ครับ มันจะติด Shatter พร้อมกับ Vaporize ครับ หมายความว่ามันจะโดน damage จาก Shatter ด้วย แล้วก็โดน damage จาก Vaporize ด้วยครับ ต่อไปจะเป็นรูปภาพที่ขึ้นให้ดูนะฮะ โดยรูปภาพนี้เนี่ยจะเป็นดีลุกที่ใส่นาฬิกา Attack Percent Level 20 และ Substat ดีโคตรโคตรกับอีกอันหนึ่งคือดีลุกที่ใส่นาฬิกาเป็น Elemental Mastery ที่ Level 16 และ Substat ทุเรศมากครับ เดี๋ยวคุณลองดูนะครับว่า damage ต่างกันไหม คุณดูของ Attack Percent ก่อนครับ คุณจำตัวเลขได้แล้วนะ ต่อไปคุณไปดูของ Elemental Mastery ที่ level 16 และ Substat ทุเรศมากครับ คุณจะเห็นว่า damage มันแทบไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายถ้าเกิดคุณสามารถใส่ EM นะครับที่เลเวล 20 นะครับ แล้วก็ Substat ดีระดับเดียวกัน EM จะแรงกว่า Attack เปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ แต่ถามว่า diff มันเยอะไหม ไม่เยอะมากครับ แต่ diff มันมีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง แต่มันไม่เยอะมากนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจเล่นยังไงนะครับ มันแรงขึ้นมาแล้วมันดีขึ้นมามากๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย EM มันทำให้ Shatter มันแรงขึ้นมาได้ครับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแค่เฉพาะ Vaporize อย่างเดียวครับ แต่เพิ่มกับ Shatter ด้วยนะครับ แต่กับตัวละครประเภทอย่างหูเต่าเนี่ย มันจะไม่เหมือนดีลุกนะครับ มันจะติด Melt เพราะว่ามันไม่ใช่การโจมตีของอาวุธประเภท Claymore ฉะนั้นไม่ต้องถามว่า EM จะดีกว่าไหมคำตอบคือดีกว่ากันเยอะมากครับ มันจะชัดเจนยิ่งกว่าของดีลุกเยอะนะครับ เพราะ Melt เนี่ยมันเปลี่ยนจาก base 150 ของ Vaporize กลายเป็น 2 ฉะนั้นเนี่ย Melt มันจะแรงกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องโชว์รูปให้ดูนะครับ และต่อไปคือตี้ชายยำที่ผมใช้ตอนต้นครับ ผมจะมาให้คุณดูอีกรอบหนึ่งฮะ คุณจะเห็นว่าเวลาผมตีไปเนี่ย มันจะติดทั้ง Electro Charge นะครับ แล้วก็จะติดทั้ง Vaporize แล้วก็จะติด Overload ด้วยครับ แล้วถามว่าตัวละครอะไรล่ะ ที่จริง ๆ แล้วในเนี้ยควรจะใส่ EM ของผมเนี่ยเป็น mix ระหว่าง EM กับ Damage ครับ โดยผมใช้หอกเป็น Dragon Bane ครับ แล้วตัวหอกเนี้ยมันทำให้ผมสามารถแรงขึ้นได้ด้วยจากการที่มันซีใส่ monster ที่ติดสถานะน้ำแล้วโดน damage แรงขึ้นนั่นเอง สุดท้ายมันเลยทำให้เวลากงจักรมันไปโดนเนี่ย damage มันเลยทำได้ถึง 30,000 อย่างที่คุณเห็นนะครับ แล้วมันได้ attack มาจากเบนเน็ตฮะ และผมก็ไปใส่ EM เพิ่มเติมครับ ตัวหอกก็มี EM ตัวเซียงหลิงก็เติบโตเป็น EM ครับ มันก็เลยยังคงทำ Overload ได้เกือบหมื่นนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็เลยผสมออกมาเป็นแรงมากครับ อย่างที่คุณเห็นนะ มันดี มันใช้งานได้ มันสุดยอด แต่คุณต้องรู้เรื่องนึงครับ ผมจะสรุป conclusion ให้นะ มันใช้งานได้จริงๆ ในต้นเกมจะเห็นผลเยอะครับ ใน late game จะเห็นผลน้อยลง สุดท้ายแล้วตัวละครที่สามารถทำ damage ด้วยตัวเองได้ ก็ควรให้ใส่ damage ไป ยกตัวอย่างเช่น Fischl ที่คุณตี แล้วเวลาติด reaction ธาตุกับไฟฟ้าเนี่ย มันจะมี passive talent ออกมาอีก 80%ตัวละครแบบเนี้ยคุณไม่ควรมา stack elemental mastery ให้มันครับ ถ้าจะมีแค่นิดหน่อย เช่นติดมาจากอาวุธ รับได้โอเคครับ กับตัวละครอย่างลิซ่าที่ทำ damage ulti TT แต่ว่าไม่ได้แรง เหมาะมากครับที่จะเอามาเล่น Overload Electro Charge เพราะตัว damage ของ ulti มันไม่ได้แรงอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันถี่ฮะ ฉะนั้นเนี่ยพอเวลามาใช้งานจริงเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะเล่น Elemental Mastery ครับ damage มันไม่เยอะแต่มันถี่ ก็ดังที่คุณเห็นในตอนช่วงต้นที่ผมทำให้ดูนะฮะ ส่วนตัวละครตัวที่ยังเป็นธาตุ meta เช่นไฟ คุณจะทำ Vaporize คุณจะทำ Melt มันก็ยังคงดีอยู่ที่คุณจะมี elemental mastery ครับ คุณควรมีสักประมาณ 200 กว่าๆ อันนี้คือ sweet spot ของมันแหละ อย่าไปไกลกว่านี้ฮะ ถ้าคุณไปไกลกว่านี้เนี่ย คุณจะติด dim จาก elemental mastery ครับ เหตุผลเพราะว่ายิ่งคูณไปไกลเท่าไหร่ คุณจะได้ผลจากการเพิ่ม damage ของ Vaporize หรือ Melt น้อยลงเท่านั้นครับ เพราะมันไม่ใช่ reaction ธาตุประเภทเดียวกันกับพวก Overload Swirl Superconduct Electro Charge พวกเนี้ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่กลับกัน meta เก่ายังเหมือนเดิมนะฮะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป หรือถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนนิดเดียวจนไม่เห็นถึงความแตกต่างนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยคุณจะเล่นยังไงก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะครับ ผมขอแค่อย่าบ้าดีเดือดไปนั่งฟาร์ม Elemental Mastery เพื่อมาใช้งาน เพราะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นกับทุกๆตัวละครครับ เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วมันเพิ่ม damage กับการผสมธาตุให้คุณก็แล้วกัน ส่วนตัวละครที่คุณจะไปเลือกใช้เนี่ย ย้ำอีกทีนะ ควรเป็นตัวละครที่ทำสถานะได้ทีๆแต่ damage ไม่แรง ไม่ใช่ตัวละครที่ทำ damage ได้เยอะด้วยตัวเองอยู่แล้ว แล้วมาใส่มันไม่คุ้มค่ากันนะฮะ Electro Charge เล่นได้แล้ว Swirl เล่นได้ดีขึ้นแล้ว โดยเฉพาะอนาคตที่ Abyss จะเปลี่ยนให้ Swirl มันแรงขึ้นอีก เฉพาะใน Abyss เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆ ส่วน Vaporize กับ Melt ยังเหมือนเดิมครับ เนาะสรุปรวมๆประมาณนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนฟาร์มใช้เรซินกันทำ artifact เล่นกันอย่างมีความสุข และที่สำคัญคือ ถ้าคุณจะเล่นสาย EM ล้วน ไม่ต้องซีเรียสเรื่องตรงเซตครับ เพราะตัวคูณมันคูณข้างนอก และมันติด dim หนักมากนะครับ ตามสูตรที่ผมได้พูดไปตอนต้นคุณข้าม time stamp ไปดูก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย